ถ้าไม่แปลกก็คงไม่ใช่ช่องจอยจ้อยพุงกลมกลม คุณผู้ชมมาพิจารณาไปพร้อมกันว่ามันแปลกแบบไหนแปลกยังไงแปลกจริงหรือเปล่า ดูดีๆ ลองหัดคิดไป เดี๋ยวจะอธิบายและเฉลย ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะต้นไม้ ต้นนี้จะหนีบใบไม้ใบนี้ได้ แน่นอนคุณผู้ชมก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันโอ้นานมาก แต่ทำไมใบไม้มันไม่ย่อยสลายไป ก่อนที่จะโดนหนีบ ใบไม้ยัง ค่อนข้างจะสดใหม่อยู่เลย มาคุณผู้ชมดูดีๆนะ ไม่ใช่ตื้นๆนะลึกนะ อืม นะ ค่อยๆบรรจงให้ดูนะ ว่ามันจะหนีบได้ขนาดนี้นะ แต่ใบไม้มัน เนี่ยดูสินะ โอ้โหปวดแขนเนี่ยนะเนี่ย มันจะฉีกให้ดู <laughs> เออแปลกไหมล่ะคุณผู้ชมปิดแฟลชดิ อืม เนี่ย อ่าเห็นที่เข้าไปดูกัน เอา อืมโอเค โอ้โหดูเหอะ ปวดแขนเปิดแฟลชก่อน อ้าวเอา โอ้ เล็งดีๆโอเค เห็นไหมนะ โอ้ยอยู่ได้ยังไงคือ มันไม่ผุอ่ะใบไม้อ่ะ รำคาญพอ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 เอาใหม่เอาใหม่ อืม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  อ้าว เออ แก้ว <laughs> ไอ้ก็หนีบโอ้ยช่างหนีบ บอกแล้วไม่แปลกก็ไม่ใช่ช่องจอยจ้อยพุงกลมกลม จอยจ้อยนำเสมอเออนำเสนอคุณผู้ชมรับชม